สวัสดีครับ เป็นยังไงเป็นบ้างครับ เรียนเซตตอนแรกไปแล้วนะครับ ในตอนนี้เรามาดูตอนที่ 2 กันครับ ในตอนที่ 2 นี้นะครับเด็กๆครับ episode 2ครับ เราคงยังอยู่ในเนื้อหาเดิมคือพื้นฐานทางเซตครับ อย่าลืมไปทบทวนเนื้อหาในตอน 1 ให้แม่นยำนะ ในตอนที่ 2 นี้จะเรียนอะไรกันบ้างมาดูกันครับ เรายังคงอยู่ในอันเดิมคือพื้นฐานทางเซตครับเด็กๆ เรายังไม่ไปไหนครับ เพราะพื้นฐานทางเซตเนี่ยสำคัญ อาจจะไม่ยาก แต่ถ้าเด็กๆมีพื้นฐานที่ดี เดี๋ยวหัวข้อล่างๆจะง่ายขึ้น เราเรียนไปแล้วคือ 3 หัวข้อแรกครับคำจำกัดความของเซตนะครับ การนับสมาชิก แล้วก็การเขียนเซต ยังจำกันได้อยู่ไหม การนับสมาชิกตัวซ้ำนับ รอบเดียว สลับที่ในเซตมีค่าเหมือนเดิมถูกไหมนะครับ ที่เราจะเรียนเพิ่มคืออันนี้ครับเด็กๆ เราจะเรียนการเท่ากันของเซตครับ เราจะไปดูว่าเซตเท่ากันดูยังไงนะ และ เราจะเรียนว่าเซตมีชนิดอะไรกันบ้าง ในตอนนี้ก็จริงคงเป็นตอนสั้นๆนะครับ น่าจะไม่เกินประมาณสัก 30 นาทีนะพี่บอยว่านะครับ เป็นตอนสั้นๆเอง เป็นดูการเท่ากันกับชนิดของเซตครับ ดูเพิ่มอีก 2 หัวข้อ ไปเรียนรู้กันครับ มาเข้าสู่ตอนที่ 2 ของเซตครับ เด็กๆกับหน้าที่ 6 ครับ มาดูเรื่องการเท่ากันของเซตกันก่อนเลยนะครับ เด็กๆครับ เรื่องนี้ง่ายมาก การเท่ากันในทางคณิตศาสตร์นะครับ แทบไม่ต้องสอนเลย เพราะว่าเด็กๆน่าจะเดาได้เลย การเท่ากันใช้เครื่องหมายอะไรแน่นอน เท่ากับถูกต้องครับ งั้นการเท่ากันในทางเซตก็เหมือนกันเด๊ะๆนี่เห็นไหมครับ เซต A เท่ากับเซต B ทีนี้ความหมายเป็นยังไงล่ะ ง่ายๆเลยเด็กๆครับ การเท่ากันในทางคณิตศาสตร์มันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ ต่อให้อนาคตเด็กๆจะไปเรียนในม.4 เทอม2 จะเรียนเมตริกนะครับ เมตริกเท่ากันมันคือเมตริกเดียวกัน ทันที่บ่อยไหม เขียนไม่เหมือนกันยังไงไม่เป็นไร สุดท้ายต้องมีค่าเท่ากันทุกอย่างนั่นเอง งั้นในทางเซตก็คืออย่างนี้ครับ อันแรกจำนวนสมาชิกต้องเท่ากัน อันที่2 หน้าตาสมาชิกแต่ละตัวต้องมีค่าเท่ากันทุกตัว หรือภาษาเลขเขาเรียกสมาชิกแต่ละตัวเท่ากันหมด อ่ะ เป็นยังไง มาดูกันครับ จริงๆมันคือตัวเดียวกันนะครับเด็กๆ ถ้าพี่วายมีตัวอย่าง A B C D นะครับ ตามภาพเลย ถามว่าเซตใดเท่ากันบ้าง เด็กๆก็ดูเลย ง่ายๆเลย เซตไหนเท่ากันแน่นอนครับ หลายคนอาจจะบอกไม่มีใครเท่ากันเลย ดูดีๆ ดูดีๆ มีใครเท่ากันไหม เซตระวังเรื่องเดียว ระวังเรื่องตัวซ้ำมองยัง นี่เลยครับ ถ้าเด็กๆดูดีๆ เซต B หน้าตาที่แท้จริงมันไม่ใช่ A B A C มันคือ A B C เพราะว่าพี่บอยสอนไปแล้วว่าตัวซ้ำเรานับแค่รอบเดียว และเซต C ก็เช่นกัน มันก็คือ A B งั้นจบเลย ดูปั๊บใครเท่ากันครับ A เท่ากับ C นั่นเอง ทันพี่บอยไหมครับ นี่ปื้บคู่นี้เท่ากัน เพราะว่ามันคือตัวเดียวกัน เพียงแต่ตอนแรกมันแกล้งให้เขียนไม่เหมือนกัน ทันพี่บอยนะ งั้นจำไว้ครับ หลายคนอาจจะบอกว่าพี่บอยถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งมันเขียนเป็นเซต BA ได้ไหม ได้ครับ AB กับ BA ก็เท่ากันอยู่ดีครับ เพราะว่าในเซตทำไมได้ สลับที่ได้ งั้นการเท่ากันในทางเซตคือเหมือนกันทุกตัวนั่นเอง หรือเรียกว่าเซตเดียวกันนั่นเอง ทันพี่บอยนะครับแต่ถ้าเด็กๆช่างสังเกตต่ออีกสักนิดนึง B กับ D เนี่ยมันไม่เท่าแต่จำนวนสมาชิกเท่าคือ B มี3ตัว D dog ก็มี3ตัว ถ้าเท่ากันแต่จำนวนสมาชิกนะครับ เขาบอกว่าภายหลังมีชื่อเพิ่มเติมอีกอันนึงคือเทียบเท่ากันฟังดีๆนะครับเมื่อกี้เท่ากันอันนี้เทียบเท่ากันเซตที่เทียบเท่ากันคือเซตที่เท่ากันแต่จำนวนสมาชิกเพราะฉะนั้นในที่นี้นี่พี่บอยเอาโจทย์เดิมมางั้นตัวที่เทียบเท่ากันคือ B กับ D เพราะว่า B มีสมาชิก3ตัวขอเสริมความรู้ให้เลยด้วยสมาชิกเซต B ภายหลังใช้ตัวย่อตัว n นะครับ n number นี่สมาชิก3ตัวสมาชิกของเซต D dog มี3ตัวนี่ ND ก็มี3ตัว ทันพี่บอยไหมนะครับงั้นสมาชิกนี่จำนวนเท่ากันครับเรียกเทียบเท่าหลายคนถามพี่บอยแล้วเทียบเท่าใช้สัญลักษณ์อะไร เทียบเท่าไม่มีสัญลักษณ์ครับใช้ประโยคคำพูดไป ทันพี่บอยนะขอทวนอีกสักครั้งนะครับสั้นๆง่ายๆเลย part นี้เรียนสั้นๆไม่มีอะไรยากเลยเท่ากันคือตัวเดียวกันคือเหมือนกันทุกประการก็คือต้องเหมือนกันเป๊ะๆเห็นไหมหน้าตาต้องเหมือนกันจำนวนสมาชิกก็เลยต้องเท่ากันแต่กลับกัน B กับ D เนี่ยจำนวนสมาชิกเท่าคือมี3ตัวแต่หน้าตาไม่เหมือนกันภายหลังเรียกเทียบเท่ากัน ทันพี่บอยนะแต่ตรงนี้ใน part นี้อาจารย์บางท่านอาจจะไม่ได้พูดถึงเพราะว่าที่พี่บอยทำข้อสอบมาก็ไม่ได้เจอนะไม่ได้เจอในหัวข้อนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูกันต่อครับ ว่าข้อใดบ้างที่เท่ากันพี่บอยอาจจะไม่ได้เฉลยทุกข้อข้อไหนที่ตกหล่นไปนะครับอยากให้เด็กๆฝึกทำเพราะมันเหมือนกันเรามาลองทำข้อ5ในหน้าที่7ครับ พี่บอยอยากจะให้เด็กๆลองฝึกทำเองเช่นเคยครับพี่บอยขอเฉลยกอไก่ขอไข่ขอควายให้เด็กๆหาว่าเซตไหนบ้างที่เท่ากันครับ ลุยเลยฮะ และเช่นเคยครับพี่บอยก็ต้องที่ต่างสมมติว่าเด็กๆทำเสร็จแล้วเสร็จไหม ไม่เสร็จกดหยุดก่อนนะมาที่ต่างว่าเสร็จแล้วกอไก่ใครเท่าครับ A B C มีใครเท่าครับ หลายคนอาจจะงงพี่บอยใครเท่า ไม่มีไงครับกอไก่ไม่เท่าเลย ไม่เท่าเลยเซต A มีสมาชิก2ตัว AB เซต B ก็มีสมาชิก2ตัวแต่มันดันเป็นเซต A กับ B งั้นเด็กๆสังเกตครับไอ้นี่ชื่อเซต A ไอ้นี่ชื่อ A เหมือนไหม ไม่เหมือนงั้น AB ไม่ได้เท่าอย่างเงี้ยเซต A กับเซต B เรียกเทียบเท่ากัน ข้อกอไก่นะ อย่างเงี้ยเรียกเทียบเท่ากันคือจำนวนสมาชิกเท่ากันมี2ตัวส่วนเซต C เนี่ยมีสมาชิกตัวเดียวด้วยไม่ได้เท่ากับใครเลย พี่บอยอยากรู้ข้อขอไข่มากกว่าคอควายก็ไม่ได้ยากหรอกอยากรู้ขอไข่ครับเด็กๆครับขอไข่ใครเท่ากันบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกหลายคนก็งงงงงพี่บอยแนะนำอย่างแรกเลยเด็กๆเห็นชัดเจน A ชื่อเซต เซตว่างงั้น A เท่ากับใครแน่นอน C นี่อันนี้ชัดเจนแต่เด็กๆเห็นว่าตอนแรกมันเขียนคนละแบบเห็นไหม งั้นเด็กๆลองแปลงสัญลักษณ์ให้มันเหมือนกันนี่พี่บอยเปลี่ยนตัวนี้เป็นเซตว่างเซต A เท่ากับ C แน่ส่วนเซต B ถ้าเด็กๆดูดีๆ B มันจะไปเท่ากับ D dog เพราะไอ้ปีกกาคู่ในนี้ปื๊ดมันก็คือเซตว่างตัวนี้ทันพี่บอยไหมครับ ให้แม่ดูใหม่นะครับปีกกาคู่ในนี้ครับโป่งๆนี่ก็คือเซตเซตหนึ่งเรียกเซตว่างไม่มีใครเลยงั้นเซต B เขาอ่านว่าเซตของเซตว่างเท่ากับ D dog งั้น B เท่ากับ D แน่นอน ขอเปลี่ยนสีปากกาสักครู่นี่ พี่บอยต้องการแค่อันเดียวแหละครับเด็กๆ A กับ D เท่า B กับ D เท่า แล้ว E เท่ากับใครไหม พี่บอยมีให้ choice ให้เลือก เท่ากับ A หรือเท่ากับ B E เนี่ยครับเท่ากับใครครับ A หรือ B เลือกมาหา ลองอ่านครับ E คือเซตของ x โดยที่ x เท่ากับเซตว่าง งั้นเมื่อ x เท่ากับเซตว่างแสดงว่ามันมีเซตว่าง แต่ยังไม่จบทุกครั้งที่เขียนเซตเขียนสมาชิกต้องใส่ปีกกา ทันพี่บอยไหมครับ อย่างเช่นถ้าพี่บอยมีเซตสมมติเซต G นะครับเป็นเซตของ x โดยที่ x เท่ากับ1สมมติเขียนง่ายๆอย่างนี้เลย เราก็บอกว่างั้นสมาชิกคือเลข1แต่เขียนเซตใส่ปีกกา งั้นคอนเซปต์เดียวกันสมาชิกของเราคือเซตว่าง เขียนเซตใส่ปีกกา งั้นหมายความว่า e ก็ต้องเท่ากับ b และ d นั่นเอง สุดท้ายเลยตอบ a เท่ากับ c และ b d e เท่ากัน ทันที่ว่าไหมครับ ข้อนี้เขาก็สัญลักษณ์เซตว่างมาหลอกวนเวียนเรานะครับ ให้กงกงเขียนสัญลักษณ์เซตว่างนะครับ เป็นตัวย่อบ้างกับเขียนตัวเต็มเลย คือเป็นเซตแล้วโปร่งๆไว้ ทันเนาะไม่ยากเกินไปนักนะครับ ค่อยๆ แปลงสัญลักษณ์นะ ระวังแค่เซต e แค่นั้นเองบางคนจะไปพลาดที่คิดว่าเนี่ย e มันคือเซตว่าง ไม่ใช่ สมาชิกคือเซตว่าง แต่ทุกครั้งที่เขียนสมาชิกเซตต้องใส่ปีกกา งั้นเลยส่งผลให้ e เท่ากับ bd ทันพี่บอยนะ ทีนี้ข้อคอควายง่ายๆครับเด็กๆคอควาย a มีสมาชิกกี่ตัว ตัวเดียว ใครตอบ5ตัวผิดแล้ว สมาชิกต้องคั่นด้วยคอมมางั้นสมาชิกตัวนี้คือ 1 2 3 4 5 ส่วน b boy มีสมาชิก 5 ตัว ส่วน c cat มีสมาชิก 5 ตัว หลอกเราไม่ได้หรอกเพราะตัวซ้ำนับรอบเดียว งั้นใครเท่ากันครับ BC นั่นเอง ข้อที่เหลือลองไปทำดูไม่ได้ยากเลย เด็กๆเห็นเลยว่าการเท่ากันมีอะไรยากไหม ไม่มีเลยถูกไหม แค่ดูดูปั๊บก็ตอบแล้วง่ายๆ ทันพี่บอยนะ แค่ดูแล้วเราก็ตอบแล้วอ่ะจากตรงนี้ครับ ไปลุยกันต่อครับ พี่บอยบอกเลยว่า part เนี้ยเป็น part ทางผ่านง่ายๆ แค่เรียนรู้ความหมายเรื่องการเท่ากันกับชนิดของเซต ขอย้ำว่าไม่ยากจริงๆ เปิดมาหน้าที่ 7 เช่นเคยครับ กับข้อที่ 6 อ่ะ ลองทำดูครับ มีตัวเลือก 4 ตัวเลือกคือ choice นั่นเอง ข้อ 6 บอกว่ากำหนดให้ A เป็นเซตของ 1 กับเซต1 ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องลองทำดู 1 2 3 4 ข้อไหนถูก เลือกเลยครับ ตอบพี่บอยหน่อย ติ๊กตอก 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 หมดเวลา ข้อไหนฮะ หลายคนบอกโอ้พี่ว่าเพิ่งจรดปากกาเขียนเอง ใครไม่เสร็จทำไปก่อน ใครเรียบร้อยแล้ว มาดูเฉลยพร้อมกัน ยังไม่เสร็จทำนะ มาเด็กๆครับ ข้อ 6 ข้อใดถูก ข้อแรก ข้อ 1 A เท่ากับเซต1โอ้โหอันนี้ชัดเจน ผิดแน่ เพราะ A มันไม่ได้เท่ากับเซต1 A มันเท่ากับเซตของ 1 กับเซต1ไม่ได้เท่าเลย ข้อนี้ผิดแน่ เท่ากันต้องเหมือนกันเป๊ะ ทันพี่บอยนะ ข้อถัดมา 2 3 4 คือการเป็นสมาชิกจำได้เนาะ สัญลักษณ์นี้คือเป็นสมาชิก เป็นสมาชิกหมายความว่าตัวต่างๆ ต้องอยู่ข้างในเซต เช่น ยกตัวอย่าง พี่บอยมีเซต1 2 พี่บอยก็จะเขียนได้ว่า 1 เป็นสมาชิกของเซตนี้ เพราะ 1 อยู่ในนี้ แต่พี่บอยจะเขียนว่าเซต1เป็นสมาชิกของเซต1 2 ได้ไหม ไม่ได้ เพราะเด็กๆเห็นว่าเซต1 2 อยู่ในนี้ไหม ไม่อยู่ถูกป่ะเซต1ไม่ได้อยู่ในเซต1 2งั้นอันนี้ไม่จริงอันนี้จริงงั้นสมาชิกก็คือต้องดูในนี้ซึ่งถ้าเด็กๆดูเซตของเซต1เป็นสมาชิก A จริงไหม ไม่จริงเพราะถ้าเด็กๆดูดีๆใน A มีใครเป็นสมาชิกบ้าง ถ้าพี่บอยเขียนเป็นคำพูดนะครับสมาชิกของเซต A คือ1กับ เซต1นั่นเองงั้นข้อนี้ผิดแน่มันไม่ใช่1และมันก็ไม่ใช่เซต1งั้นข้อ2ผิดข้อ3บอกว่าเซตของ1 1เป็นสมาชิก A ถูกหรือผิด หลายคนตอบผิดอีกถูกไหมงั้นตอบข้อไหนเลย ข้อ4ก็ผิดอีกพี่บอยบอกเลยข้อ3มาถูกแล้วลูกเราอย่าโดนหลอกสินี่เป็นเซตพี่บอยเตือนไปแล้วตัวที่อยู่ในเซตซ้ำกันนับรอบเดียวงั้นข้อนี้ถูกข้อ4ต่างหากที่ผิด ตอบข้อ3นะครับ ข้อ4ผิดเพราะอะไรครับเด็กๆดูครับสมาชิกคือ1กับเซต1ซึ่งตัวนี้ใช่1ไหมไม่ใช่ไม่ใช่เซต1ตัวนี้ไม่ได้อยู่ใน A แต่ตัวนี้มันคือเซต A เลยเห็นปะมันเท่ากันเป๊ะ งั้นตัวนี้ถ้าจะให้ถูกต้องต้องเขียนว่าเท่ากับเซต A ข้อนี้ตอบข้อ3ทันพี่บอยไหมเขาแกล้งเอามาหลอกเขียน1 2ตัวแล้วหลายๆคนจะไปคิดว่ามันไม่อยู่ ทันพี่บอยนะตัวที่อยู่ในเซตคือต้องอยู่ข้างในเด็กๆทันไหมทันไหมในปีกกานั้นมีอะไรเช่นถ้าพี่บอยเขียนว่าในปีกกามีสี่เหลี่ยมกับมีวงกลมก็จะตอบได้ว่าสมาชิกคือสี่เหลี่ยมวงกลม แต่ถ้าพี่บอยเปลี่ยนใหม่ว่าในเซตนี้มีสี่เหลี่ยมกับเซตวงกลมถามว่าวงกลมเป็นสมาชิกเซตไหม ไม่เป็นเพราะถ้าเด็กๆดูดีๆสมาชิกเซตนี้มันจะไม่ได้ชื่อวงกลมแต่มันชื่อเซตของวงกลมทันไหมครับสมาชิกคือตัวที่อยู่ในปีกกา ปีกกาคู่นอกคือเซตอ่านกับสี่เหลี่ยม ทันพี่บอยนะข้อนี้เลยตอบข้อที่3ครับข้อที่3ถูกต้องแล้ว เอาตัวซ้ำมาหลอกโดนหลอกตัวซ้ำอีกแล้วใช่ไหมใครไม่โดนหลอกแม่นยำน่ารักมาก ทันพี่บอยนะงั้นจะเห็นว่าการเท่ากันของเซตไม่ได้ยากการเท่ากันคือตัวเดียวกันข้อที่4เลยเท่ากันเห็นไหมครับเหมือนเป๊ะ โอเคเนาะข้อที่4นะเท่ากันนะมันไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ อ่ะมา ลุยกันต่อครับ มาดูชนิดของเซตกันบ้าง นะครับการเท่ากันสั้นๆง่ายๆเลยนะครับ เด็กๆครับลองเดามาซิเซตมีกี่ชนิดครับติ๊กตอกติ๊กตอกใบให้เท่ากับการเขียนเซตเลย กี่เซตกี่ชนิดกี่ชนิด2น่ารักมากชนิดของเซตมี2ชนิดก็คือใครครับ เซตจำกัดกับ เซตอนันต์ถูกต้อง เซตมี2ชนิดนะครับคือเซตจำกัดกับเซตอนันต์ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับจำกัดนะครับกับอนันต์ finite infinite นะครับ เด็กๆครับเซตจำกัดก็คือสามารถนับสมาชิกได้หมดหรือในทางคณิตศาสตร์เขาจะบอกว่ามันคือเซตที่มีจำนวนสมาชิกเป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์ ฟังใหม่นะครับนิยามเซตจำกัดนะครับความหมายมันคือเซตที่มีจำนวนสมาชิกเป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์ก็คือนับหมดนั่นเอง เซตอนันต์ก็คือนอกเหนือจากจำกัดเพราะเซตมีแค่2ชนิดถ้าไม่ใช่จำกัดย่อมเป็น อนันต์หรือไม่มีวันนับหมดคือเซตมันจะไปเรื่อยๆไม่มีวันหมดนะครับสมาชิกมันจะไปเรื่อยๆนับให้ตายก็ไม่หมด โอเคเนาะเซตมีแค่2ชนิดนะไม่ใช่เซตจำกัดย่อมเป็นเซตอนันต์ไม่ใช่เซตอนันต์ย่อมเป็นเซตจำกัดมีแค่นี้ งั้นพี่บอยมีคำถามเลยครับ A B C ใครจำกัดใครอนันต์บ้างตอบมาเลย A จำกัดหรืออนันต์ จำกัดและรู้ด้วยว่า A มีสมาชิก2ตัวทันพี่บอยนะเพราะเช่นเคยอย่าลืมนะครับไอ้พวกตัวซ้ำทั้งหลายเราไม่นับป้าบตัดทิ้ง ทันพี่บอยนะนี่มีสมาชิก2ตัว ทันเนาะ รู้ด้วย B จำกัดหรืออนันต์ จำกัดและ B มี3ตัวขอเขียนตรงนี้ละกันB มี3ตัว C จำกัดหรืออนันต์ อนันต์เพราะถ้าเด็กๆดู1 2 3 4ถัดไปเป็น5 6 7 8 9ไปเรื่อยๆรู้จบไหม ไม่รู้จบแบบนี้เป็นอนันต์งั้นพี่บอยขอถามตัวหนึ่ง D dog จำกัดหรืออนันต์ครับ หลายคนตอบอนันต์เสียใจด้วยมีคนบางกลุ่มตอบจำกัดน่ารักมากจำกัดคือคำตอบที่ถูกต้องครับ หลายคนจะงงพี่บอยหนูดูจุดๆๆนี่ไงอาจารย์สอนมาดูจุดๆๆไม่ใช่นะพี่บอยเตือนเลย จุดๆๆเป็นการบอกว่าไปเรื่อยๆก็จริงหมายความว่าเราคาดเดาตัวถัดไปได้แต่การมีจุดๆๆไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเซตอนันต์นะครับอย่างข้อนี้มีจุดๆๆแล้วเป็นเซตอนันต์เพราะว่ามัน5 6 7 8 9 10ไปเรื่อยๆไม่จำกัดจริงๆสมาชิกเลยเยอะมากๆนับไม่หมดเยอะมากๆที่คือเยอะแบบไม่มีวันหมดเลยนะไม่สิ้นสุดแต่กับการ d dog 2 2 2 2ถัดไปเป็น2น่ารักมากถัดไปเป็น2ถัดไปอีกก็เป็น2น่ารักมากสุดท้ายคือเป็นอะไรหมด2หมดเลยงั้นเราเรียนมาแล้ว2หมดเลยมันก็คือ2ตัวเดียวไงครับงั้นมันต้องเป็นเซต จำกัดต่างหาก งั้นพี่บอยเตือนเลยนะจำเป็นไหมครับว่ามีจุดๆต้องเป็นอนันต์ ไม่จำเป็นอ่ะเสริมให้ดูอีกเล็กน้อยในเซตนี้ก็ได้สมมติมีเซต E ชื่อ1ชื่อเซต2มีสมาชิกมันและชื่อ2 3 4 dot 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 พี่บอยถามว่า E พี่บอยเป็นจำกัดหรืออนันต์ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจำกัดหรืออนันต์ครับ หลายคนจำนันน่าเกลียดมาก นี่เด็กๆนับ1คือกลุ่มแรกเซต2คือสมาชิกตัวที่2จำได้ไหมพี่บอยเคยบอกแล้วว่าปีกกา1กลุ่มย่อยนับเป็นสมาชิก1ตัวเหมือน1ก๊ก และนี่คือปืดกลุ่มใหญ่นี่คือกลุ่มย่อยอีก1กลุ่ม งั้นหมายความว่าถ้าเด็กดูดีๆเซต E มีสมาชิกทั้งหมด3ตัวแต่บังเอิญว่าอย่างนี้แค่นั้นเองขอพี่บอยเปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่ง ไอตัวที่1เนี่ยนะครับ1 ST คือตัวที่1คือเลข1ตัวที่2คือเซต2และไอตัวที่3เนี่ยบังเอิญว่าไอตัวที่3เป็นเซตอนันต์ฟังพี่บอยดีๆนะสมาชิกตัวที่3เป็นเซตอนันต์แต่ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดของเซต E E มีสมาชิกเพียง3ตัวงั้นเราจะต้องตอบว่า E คือเซต จำกัดนั่นเอง ทันพี่บอยนะครับ E คือเซตจำกัดนะงั้นพี่บอยเตือนเลยนะครับการดูจำกัดกับอนันต์ใช้ดูจุดๆๆไหมไม่ใช่เด็กๆใช้ตามองนั่งนับเอาเนี่ยแหละครับ โอเคเนาะอย่าลืมนะครับเซตมีแค่กี่ชนิดครับ2ชนิดคือจำกัดกับอนันต์เท่านั้นถ้าเซตใดๆไม่ใช่เซตจำกัดแล้วเซตนั้นย่อมเป็นเซตอนันต์กลับกันถ้าไม่ใช่เซตอนันต์ย่อมเป็นเซตจำกัด ทันพี่บอยนะครับเราไปลองดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า มาฮะ <coughs> ข้อที่7ครับมาในตอนนี้ไม่ยากละมาดูแบบฝึกหัดกันครับลองทำเลยครับโจทย์ถามง่ายๆเลยว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์กอไก่ถึงซอโซ่มั้งถ้าพี่บอยจำไม่ผิด ลุยครับ เรียบร้อยแล้วค่อยเรียกพี่บอยนะครับ หลายคนอาจจะงงเรียกไงพี่บอยเคาะกระจก เคาะมอนิเตอร์ อ่ะมาที่ต่างว่าเสร็จแล้วเช่นเคย อย่าลืมนะดูจำกัดการนั้นง่ายๆใช้ตาดูธรรมดากอไก่จำกัดหรืออนันต์ จำกัดมีสมาชิกตัวเดียวด้วยขอไข่ จำกัดมี3ตัวทันพี่บอยไหม1 2แล้วก็3แล้วก็3 4คอควาย ก็จำกัด1 2 3 4 5ไอ้3 4ตรงนี้ไม่ต้องนับเพราะเราเรียนรู้กันแล้วว่าไอ้ตัวซ้ำตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งอ่ะเนาะ งองูล่ะครับ อนันต์แน่นอนเพราะตรงนี้เป็นการบอกว่า1 2 3 4 5 6 7 8ไปเรื่อยๆถูกป่ะนะครับจอจาน จอจาน ใครตอบอนันต์ผิดนะครับพี่ว่าเพิ่งสอนไปเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้อันนี้คือจำกัดเพราะถ้าเด็กๆดูเซต1 2คือสมาชิกตัวที่1 3คือตัวที่2เซต4คือตัวที่3และนี่คือตัวที่4งั้นทั้งหมดมันเลยมีสมาชิก4ตัวนั่นเองนี่คือตัวที่1นี่ตัวที่2พี่บอยเขียนเป็นลำดับเนาะ 3RD และก็ 4TH โอเคเนาะมี4ตัว งั้นขอย้ำอีกสักครั้งการมีจุดๆๆใช่เป็นอนันต์ไหม ไม่ใช่เด็กๆอย่าลืมว่าจุดๆๆจริงตรงนี้อนันต์แต่ตรงนี้คือทั้งหมดเนี้ยเรานับเป็นสมาชิก1ตัวเซตย่อย1อันเซตย่อยคืออะไรก็คือทั้งหมดเนี้ยครับปีกาคู่นอกสุดคือเซตใหญ่ กลุ่มข้างในเขาเรียกเซตย่อยเหมือนกลุ่มย่อย กลุ่มย่อย1กลุ่มเรียกสมาชิก1ตัว ทันพี่บอยนะงั้นสรุปกอไก่ถึงจอจานมีงองูเป็นอนันต์อันเดียวยังถูกทุกข้อกันอยู่ไหม น่าจะถูกเนาะอ่ะมาดูกันต่อครับชอชิงชอช้างและซอโซ่ครับ ไฮไลท์อยู่ที่ชอช้างซอโซ่ครับบอกเลยชอชิงจำกัดหรืออนันต์ หลายคนอนันต์เสียใจด้วยเด็กๆ3 3 3 3 3ถัดไปเป็น3งั้นหมายความว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยนะครับมันเป็น3หมดเพียงตัวเดียวงั้นมันต้องเป็น จำกัดและรู้ด้วยมีสมาชิกกี่ตัว2ตัวด้วยนะ นี่นะนี่คือตัวที่1นี่คือตัวที่2ทันบอยเนาะก้อนแรกทั้งก้อนนี่คือตัวที่1เลยนะ มาดูชอช้างกับซอโซ่ครับชอช้างไม่ยากมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เบื้องต้นนิดนึงนะครับ เป็นเซตของ x โดยที่ x คือวันที่พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกได้เลยครับวันไหนพระอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันตกฮะ หลายคนก็นั่งนึกพี่ว่าหนูเรียนสายศิลป์คำนวณเฮ้ยไม่เกี่ยว เรียนสายไหนก็ต้องตอบได้วันไหนเอ่ยที่พระอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันตกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก มันไม่มีหรอกลูกไม่ต้องคิดหรอกก็เราเรียนมาตลอดพระอาทิตย์มันขึ้นทางทิศตะวัน ออกถูกไหมครับการโคจรตามรอบเขาเรียกว่าอะไรรอบดวงอาทิตย์นะครับโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ทำให้พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกของโลกเราเสมอ นะครับตามวงโคจรเลยนะฮะใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านั้นก็ลองไปเรียนเรื่องดาราศาสตร์เจาะลึกดูนะครับ Astro ขอโทษฮะงั้นหมายความว่าเมื่อมันไม่มีแสดงว่าชอช้างมีสมาชิกไหม ไม่มีก็คือเซตว่างนั่นเอง ทีนี้เดือดร้อนแล้วครับเซตว่างเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ หลายคนจำนานอีกแล้วน่าเกลียด เซตจำกัดสิครับพี่บอยพูดไปแล้วไงครับว่าเซตจำกัดคือเซตที่มีสมาชิกเป็นจำนวนเต็มบวกหรือ0ไง จำได้ไหมพูดให้ฟัง2ครั้งเซตจำกัดคือเซตที่มีสมาชิกเป็นจำนวนเต็มบวกหรือ0งั้นเซตจำกัดแน่นอนนะครับสำหรับเซตว่างและเด็กๆ mark ดาวข้อนี้ไว้เลยเพราะพี่บอยจะบอกว่า ตัวนี้ครับฮิตมากเลยในการออกข้อสอบก็คือเซตว่างเป็นเซตจำกัดอาจารย์หลายท่านอาจจะไม่ได้ ยกตัวอย่างในห้องสอบ นะครับ แล้ว ไม่ใช่ในห้องสอบสิไม่ได้ยกตัวอย่างในห้องเรียนห้องสอบใครเขาจะยกตัวอย่างกันถูกไหมไม่ได้ยกตัวอย่างในห้องเรียนแล้วไปออกในข้อสอบเซตว่างเป็นเซตจำกัดใครมี marker มาไฮไลท์ปืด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 ไว้เลย ขอพูดอีกครั้งดูปากพี่บอยนะครับเซตว่างเป็นเซต จำกัดนะครับ โอเคเนาะอย่าลืมโน้ตไว้เลยนะสำคัญมากนะ มาดูซอโซ่ครับซอโซ่จำกัดหรืออนันต์ครับเด็กๆมาอ่านกันฮะ ซอโซ่คือเซตของ y โดยที่ y เป็นจำนวนจริงซึ่ง y มากกว่าหรือเท่ากับ0และน้อยกว่าหรือเท่ากับ2จำกัดหรืออนันต์ครับ จำกัดถูกไหมงั้นตอบพี่บอยหน่อยมีใครบ้างเป็นสมาชิก0 1 2น่ารักมากผิดครับ หลายคนอาจจะช็อกอะไรวะผิดอีกแล้ว ไม่ต้องตกใจผิดวันนี้ดีกว่าผิดในห้องสอบอันนี้คืออีกข้อหนึ่งที่บอยอยากให้เด็กๆใส่ดาวไว้แน่นอนเด็กๆไม่ต้องมาตอบอนันต์ตอนนี้ครับยังไงมันก็ต้องถูกแน่นอนเป็นอนันต์เพราะว่าไม่จำกัดย่อมอนันต์ mark ดาวก่อนครับหรือใครมีไฮไลท์ marker ไว้เลย แล้วคนจะงงอนันต์ยังไงพี่บอยเด็กๆอ่านตรงนี้ดีๆเขาบอก y เป็นจำนวนจริง ถ้าพี่บอยวาดเส้นจำนวนเหมือนตอนม.3 จุดทึบๆที่เลข0ถูกไหม y มากกว่าหรือเท่ากับ0น้อยกว่าหรือเท่ากับ2หมายความว่าค่า y เราคือตั้งแต่0ถึง2ตัวแรกคือ0จริงครับแต่ถัดจาก0จำเป็นต้องเป็น1ไหม ไม่จำเป็นเด็กๆนึกภาพนะถ้า1อยู่ตรงกลางตรงนี้นะ1คือจุดนี้แต่เด็กๆเห็นว่ามันมีตัวเลขที่อยู่ระหว่าง0กับ1อีกเพียบเลยคือพวกทศนิยมซึ่งไอ้ตรงระหว่าง0กับ1ที่เป็นทศนิยมเนี่ยนะครับเด็กๆนึกภาพนะถัดจาก0ไป1จาก0ไป1จำเป็นต้องเป็น 0.1 ไหม ไม่จำเป็นเพราะอะไรครับถ้าเด็กๆบอก 0.1 เดี๋ยวมันก็จะมีเพื่อนบอก 0.01 และเดี๋ยวมันก็จะแข่งกันเติม0ครับ 0.001 เติมไปเรื่อยๆเด็กๆว่าไอ้0ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยนะ แป๊บหนึ่งนะจุดมันน่าเกลียดนิดนึงขอลบปึ๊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 บโอเคปรืชในทางคณิตศาสตร์ควรเขียนแค่3จุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเด็กๆว่าจุดตรงนี้มีกี่ตัวครับ กี่ตัวก็ได้เพราะถ้าเด็กๆเรียนรู้มาทศนิยมขยายได้ ไม่จำกัดงั้นหมายความว่าสมาชิกในเซตนี้มันก็เลยต้องเป็นเซตอะไรแทนอนันต์ ทันที่บอกไหมซอโซ่เป็นเซตอนันต์นะครับจาก0ถึง2มีทศนิยมไม่จำกัด ถ้าอยากให้เซตนี้เป็นเซตจำกัดเด็กๆต้องเปลี่ยนใหม่ตรงนี้ต้องเป็นจำนวนอะไรครับจำนวนเต็มถ้าเปลี่ยน y เป็นจำนวนเต็มจะจำกัดเลยคือ0 1 2เหมือนที่เด็กๆบอกเลย งั้นระวังนะข้อซอโซ่ฮิตในการออกข้อสอบงั้นถ้าอนาคตเด็กๆไปเจออย่างนี้อีก x อยู่ในช่วงนี้ครับ c นี่-1จำกัดหรืออนันต์ ไอ้นี่ก็ต้องอนันต์เช่นกัน ทันพี่บอยไหมอย่างนี้ก็ต้องอนันต์เช่นกันเพราะว่าตั้งแต่-1ถึง4ถ้าไม่ได้ระบุคือจำนวนจริงคือมีทศนิยม ทันเนาะงั้นระวังด้วยนะครับชอช้างกับซอโซ่อยากจะให้ mark down ไว้ไฮไลท์ไว้เลยนะครับ1เซตว่างเป็นเซตจำกัด2นี่ครับช่วงตัวเลขครับที่เป็นอสมการมันเป็นเซตอนันต์นะครับเพราะมันมีทศนิยม ยกเว้นเราไประบุเป็นจำนวนเต็มนะครับโอเคเนาะ อ่ะ เป็นไงครับถูกกันทุกข้อไหมพี่บอกว่าเด็กๆน่าจะถูกกันเกือบหมดนะครับไม่แน่ใจว่าชอช้างซอโซ่ถูกไหมถ้าใครถูกยินดีด้วยแม่นยำมากส่วนใครผิดพลาดไม่เป็นไร เราเรียนรู้ไว้จะได้ไม่ผิดพลาดในห้องสอบ หันเนาะหันเนาะมาดูกันต่ออีกสักข้อครับใน part นี้ครับสั้นๆนะฮะ ปึ๊ชข้อสุดท้ายของ part นี้ครับ ลองทำเลยครับข้อที่8ฮะข้อใดต่อไปนี้เป็นเซตจำกัดข้อนี้เคยออกข้อสอบแข่งขันเลยนะแต่พี่บอยมาดัดแปลงโจทย์นะครับอ่าน choice ให้ฟังครับ choice ที่1ในหน้าที่9นะหน้าอยู่มุมขวานี้อยู่แล้วนะ เซตของข้าวสารนะครับในจานข้าว1จาน จำกัดหรืออนันต์คิดกันข้อ2เซตของเส้นผมบนหัวพี่กวงนะครับพี่กวงอีกแล้วนะครับ มีปัญหาฟิสิกส์ปรึกษาพี่กวงนะครับ ไม่ใช่มีปัญหาฟิสิกส์ปรึกษาพี่บอยคณิตปรึกษาพี่กวงนะสลับกันละ <laughs> ปรึกษาพี่บอยได้เหมือนกันนะครับฟิสิกส์แต่พี่บอยอาจจะตอบไม่ค่อยได้ <laughs> ลืมไปแล้ว นะครับเซตของเส้นผมบนหัวพี่กวงครับข้อ3 x อยู่ในช่วง 12ถึง20 นะครับ4มีข้อถูกมากกว่า1ข้อโจทย์บอกว่าข้อใดเป็นจำกัดอ่ะมาเลยทีละ choice choice ที่1ข้าวสารในจานข้าว1จานพี่บอยมีภาพประกอบให้ด้วยอ่ะนี่จานข้าวเป็นรูปหัวใจสวยงามเลยนะฮะวิงวิงเลยได้ไหมฮะ ไม่ว่าจานข้าวเด็กๆจะใหญ่เล็กแค่ไหนพี่บอยไม่สนใจข้าวสารในจานข้าวครับ เผื่อใครดูไม่ชัดซูมซูมซูม ปึ๊บปึ๊บไม่ใช่สิซูมต้องคลิกขวาป้าบนี่เลย นี่ครับมาดูเลยครับนี่ข้าวสารในจานข้าวครับ ข้าวสารในจานข้าว1จานเป็นเซตจำกัดจริงหรือเท็จครับ เด็กๆก็คิดง่ายๆนับหมดหรือไม่หมด พี่บอยถามแค่นี้เองเปิดซูมออกดีกว่า เด็กๆว่านับหมดไหม หมดจำกัดไม่หมดอนันต์ติ๊กตอกติ๊กตอกจำกัดหรืออนันต์ครับ หลายคนตอบอนันต์พี่บอยบอกเลยเสียใจด้วยจำกัดสิครับเด็กๆหลายคนบอกพี่บอยมันจะนับหมดได้ไงหมดสิครับเด็กๆลองนึกภาพถ้าเกิดมีเศรษฐีคนหนึ่งบอกว่าถ้าเด็กๆนับข้าวสารจานนี้หมดนะครับให้เงินรางวัลเลย100 ล้านเด็กๆว่านายเด็กนับหมดไหม หมดสิไม่หมดยังไงนั่งนับทั้งปีเลยไม่ต้องทำงานหรอกนั่งแต่นับจานนี้พอแล้ว งงไหมหลายคนบอกว่านี่มันเยอะมากเฮ้ยพี่บอยไม่ได้ถามเยอะหรือน้อยถ้าใครอยากรู้หมดไม่หมดไม่ยากลองนึกภาพนับ1เม็ดดึงออกมาอีก1เม็ดออกมาเด็กๆว่าหยิบออกมาจากจานเรื่อยๆหมดปะ หมดถูกไหมครับจริงๆทุกวันนี้เราไม่ต้องนับมือใช้เครื่องนับได้มีเซ็นเซอร์ งั้นแบบนี้เขาเรียกเซตจำกัด งงปะคำว่านับหมดแต่เราไม่รู้ว่ามันมีกี่เม็ดแต่เรารู้ว่าหมดขอบเขตมันคือแค่นี้1จานยังไงนับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมด ทันพี่บอยนะ งั้นข้อ2เอาลืมตอบกาข้อนี้เลยไหมไม่นะมันมีข้อบอกว่าถูกว่ากว่า1ข้องั้นเราต้องเช็ค choice ที่เหลือด้วยข้อ2เส้นผมบนหัวพี่กวงเป็นเซตจำกัด หรืออนันต์ครับใครไม่รู้จักหน้าตาพี่กวงมาพี่บอยเอารูปมาให้ดูนี่เลยพี่กวงครับ จำกัดหรืออนันต์ครับ หรือไม่รู้จักพี่โกไม่เป็นไรดึงเส้นผมตัวเองดูก็ได้ครับนี่เส้นผมเราเปิดเส้นผมพี่บอยเส้นผมพวกหนูเองเส้นผมบนหัวพวกหนูเป็นจำกัดหรืออนันต์เดี๋ยวว่านับหมดไหม หมดถูกไหมมันเยอะจริงพี่บอยไม่เถียงเป็นแสนๆหรือเป็นล้านเส้นนี้พี่บอยไม่ทราบนะไม่ได้เรียนชีวะนะครับใครอยากรู้ไม่ยากเด็กๆลองนับครับ ป้าบเอาหัวตัวเองก็ได้ครับดึงเส้นที่1นับ1แล้วดึงออกเลยครับเส้นที่2ป้าบกระชากออกครับ3กระชากออกฮะ เด็กๆว่าหมดหัวไหม 4-5 เส้นก็เจ็บหัวจะแย่ถูกป่ะหมดอยู่แล้วถูกป่ะงั้นเส้นผมบนหัวคนเราก็เป็นเซตจำกัดนะ เพราะฉะนั้นหลายคนจะไปตอบอนันต์จะผิดนะงั้นจบแน่นอนไอ้นี่จำกัดไอ้นี่จำกัดงั้นยังไงก็ต้องตอบข้อ 4แน่นอนเพราะว่าถูกมากกว่า1ข้อแล้วพี่บอยขอถามไหนๆก็ทำแล้วขอ3อีกสักข้อนึง ข้อ3จำกัดหรืออนันต์ ข้อ3อนันต์แน่นอนเพราะอะไรครับ ก็นี่ไงครับเด็กๆป้า เราเพิ่งเรียนมา ทันปะเหมือนกันเด้ไอ้นี่0ถึง2แต่ข้อ3มันแค่เปลี่ยนเป็น12ถึง20แต่โจทย์เดี๋ยวจะบอกโจทย์ไม่ได้บอก x อยู่ในไหนจำไว้ครับถ้าไม่ได้บอกเป็นข้อตกลงเลยนะครับ ฟังพี่บอยเลยนะครับถ้าไม่ได้บอกเป็นข้อตกลงว่าอยู่ในจำนวนจริง real number เป็นสมาชิกของจำนวนจริงโอเคเนาะ งั้นตัวนี้ต้องเป็นอนันต์แน่นอนนะครับงั้นคนที่ตอบจำกัดจะผิดนะครับข้อนี้ไม่จำกัดข้อนี้อนันต์ ไม่ได้ตอบข้อ3นะตอบข้อ4นะนี่มาร์กดาวไว้ที่บอกว่าอันนี้เจอบ่อย งั้นเด็กๆเห็นว่าการดูเซตจำกัดกับเซตอนันต์ยากไหม ไม่ได้ยากเลยแต่อันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับเป็นเรื่องข้าวสารกับเส้นผมมันเคยออกข้อสอบแข่งขันมาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสรุปช่วงท้ายกันเล็กน้อยนะครับและอย่าลืมครับฝึกฝนทำโจทย์ให้มากเช่นเคยนะครับไปดูสรุปครับและหยิบสมุดมาทำสรุปเลยเช่นเคยเชิญครับ มาเข้าสู่ summary กันเช่นเคยครับตอนสรุปตอนที่2ครับและเหมือนเดิมครับเอาสมุดมาจดสรุปครับได้เลยครับ summary ครับในตอนที่2ครับมาสั้นๆเลยครับเช่นเคยครับการเท่ากันของเซตไม่ยากมันคือตัวเดียวกันหรือคนละตัว ตัวเดียวกันแล้วใช้เครื่องหมายเท่ากับงั้นการเท่ากันของเซตก็คือเช็คจำนวนสมาชิกต้องเท่ากันและสมาชิกแต่ละตัวต้องเท่ากันหมด ทันน้องง่ายๆเลยนะและอย่าลืมครับพี่บอยเสริมให้นิดนึงด้วยว่าภายหลังมันมีบางตัวที่เท่ากันแต่จำนวนสมาชิก แบบนั้นเรียกเทียบเท่ากัน จำได้ไหมครับถ้าเท่ากันแต่จำนวนสมาชิกนะครับมีจำนวนเท่ากันเฉยๆเรียกเทียบเท่ากันแต่ถ้าหน้าตาเหมือนกันหมดเลยเรียกเท่ากัน โอเคเนาะหน้าตาคือค่าของตัวเลขสมาชิกนะครับเหมือนกันทุกตัวเลขเท่ากัน โอเคเนาะนี่คือการเท่ากันนะครับและภายหลังเราเรียนอะไรเพิ่มเติมครับ เรียนชนิดของเซตครับจำชนิดของเซตได้ไหม อ่ะมาทวนกันสักเล็กน้อยครับพลิกแผ่นป้ายมาเลยครับเซตมีกี่ชนิดครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก 2ครับก็คือเซตจำกัดกับ เซตอนันต์เท่านั้นเองเซตมีเพียง2ชนิดครับพี่บอยขอพูดปากเปล่าให้ฟังเลยนะถ้าไม่ใช่เซตจำกัดต้องเป็นเซตอนันต์ถ้าไม่ใช่เซตอนันต์ก็ต้องเป็นเซตจำกัด ทันนะฮะและอย่าลืมนะครับ เสริมตอนท้ายด้วยครับ จดโน้ตเพิ่มไม่ก็ได้นะครับ เซตว่างเป็นเซตจำกัดหรืออะไรครับ เซตว่างเป็นเซตจำกัดนะครับ ได้ไฮไลท์ไว้แล้วในตอนตัวอย่างนะครับ ใครกลัวลืมก็โน้ตไว้ตอนสรุปทีก็ได้ โอเคเนาะอ่ะสำหรับในตอนนี้ครับ เราเรียนสั้นๆกันแค่นี้เองนะครับ เป็นตอนเนื้อหาพื้นฐานสั้นๆและเดี๋ยวเราไปติดตามต่อในตอนที่ 3 ครับนะครับ เนื้อหาก็จะเริ่ม ซับซ้อนขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปดูแบบฝึกหัดกันอ่ะลาไปก่อนครับเด็กๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ